ข้อ36นะครับน้องข้อแรกเขาถามว่าอะไร What is true about anorexia? อะไรที่ถูกเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับ anorexia นะ อะไรถูกต้องดู choice กันเลย ข้อที่ 1 It may result from other illnesses such as diabetes and liver disease. มันอาจมาจากอะไร ไอ้โรคนี้มันอาจจะมาจากอะไร มาจากอะไร เหตุผลเนี่ย มาจาก other illness โรคภัยไข้เจ็บอื่น โรคภัยไข้เจ็บเช่น diabetes เบาหวาน และ liver disease คืออะไร โรคตับ ข้อ 2 It doesn't affect pets whose owner give them a proper diet. มันเนี่ย ไม่ส่งผลอะไร It does not affect pets อะไร ไม่ส่งผลกับสัตว์ที่อะไร ที่เจ้าของอะไร give them a proper diet ให้อาหารสม่ำเสมอ 3 stress ความเครียด คอคอนะ ความเครียด คอเครียดนะ ความเครียด is the most frequent cause คืออะไร เป็นสาเหตุที่อะไร พบได้บ่อยที่สุด พบมากที่สุด of anorexia in dogs ในหมา ก็คืออะไร ความเครียดเนี่ยจะเป็นสาเหตุที่พบได้มากที่สุดของโรค anorexia ในสัตว์สุนัขนะ ข้อที่ 4 anorexia โรคเนี้ย can generally be treated be treat หมายความว่าไง เยียวยาใช่ไหม เหมือนพี่อ่านสอง passage นี่ treat นี่มาเยอะมาก Anorexia can generally be treated by changing the pet's food โดยการอะไร แก้ไขอาหารของสัตว์เลี้ยง ข้อไหนถูกครับน้อง ข้อไหนถูก 2กับ4ไหมมันมาคู่กันเนาะ มันเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการให้อาหารใช่ไหม diet แปลว่าอะไร การกินนะ การโภชนาการ อันนี้มันบอกว่าอะไร มันบอกว่าอะไร ถ้าเกิดเจ้าของเนี่ยให้อาหารที่เหมาะสมเนี่ย มันจะเป็นโรค เออ ไม่ใช่มั้ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดน้องดูใน น้องย้อนกลับไปดูใน passage เนี่ยนะครับ เขาบอกตรงๆเลยว่าการเปลี่ยนอาหารบ่อยเนี่ยจะทำให้อะไร หมาไม่คุ้นเคยใช่ป่ะ แล้วหมาก็จะอะไร หมาเนี่ยก็จะไม่กินอาหารด้วยเนี่ยเขาเขียนเลยว่า you อะไร You should not change the food immediately. Try to give it the same type of food it is accustomed to eating. หมายความว่าไงอ๋อมันพูดต่ออีกมาเกี่ยวเนื่องกันเลย This will reduce the animal stress เห็นไหม ก็คือควรจะให้อาหารเหมือนเดิม ไม่ควรจะเปลี่ยนนะตรงนั้นอันนี้ผิด ให้อาหารเหมือนเดิมแล้วเป็นโรคก็ไม่ใช่ ขัดแย้งกับ passage ที่เขาให้มา และข้อ 4 ก็ไม่ใช่ด้วยนะ การแก้ไขปัญหาโดยการเปลี่ยนอาหารเนี่ยทำให้ยันแย่ลงกว่าเดิมอีก แย่ลงกว่าเดิมอีกไอ้เจ้าของชั่วนะแย่ลงกว่าเดิมอีกมันต้องดีขึ้นนะ เหมือนกัน stress เนี่ย is the most frequent cause of anorexia in dogs ไม่ใช่แล้ว มันสาเหตุนี้มันจะเกี่ยวกับอาหารนะ ที่เขาพูดมาเนี่ยทั้งหมดเกี่ยวกับอาหารส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเกี่ยวกับความเครียด ตอบข้อหนึ่งครับ It may result from other illnesses such as diabetes and liver disease. เห็นไหมเขาเขียนเลยว่า Other ailments that can contribute to anorexia are diseases of the liver and kidneys, diabetes, and problems with blood circulation นะดังนั้นต้องตอบข้อที่หนึ่งนะครับ ถูกแล้ว diabetes and liver disease เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด anorexia หรือ it may result from นะ เป็นสาเหตุนะ ตอบข้อหนึ่งครับ ที่37 กันดีกว่า Which of the following is closest in meaning to ailments in paragraph 3? เขาอุตส่าห์ locate มาให้เราอยู่ใน paragraph ที่ 3 ถามว่าอะไรคำ choice ต่อไปนี้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ย อันไหนที่มีอะไร ความหมายใกล้เคียงที่สุด Closest in meaning ความหมายใกล้เคียงที่สุด กับคำว่าอะไร ailments นะ ailment แปลว่าอะไร ดูซิเราไปดูซิ ailment คืออะไร Other ailment เห็นไหมคำหนา ailment that can contribute to anorexia are อะไร ailment มี s ใช่ไหม are อะไร อาการหรือโรคใช่ป่ะ ของอะไร ตับและไต อะไร อาการอะไร เป็นโรคอะไร โรคเบาหวาน และปัญหาเกี่ยวกับการอะไร การเคลื่อนไหวของเลือด ดังนั้น ailment นี่เกี่ยวกับอะไร ป่วยๆใช่ไหมป่วยๆ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างหนึ่ง behavior behavior แปลว่าอะไร พฤติกรรมไม่ใช่ บอกได้เลยว่าไม่ใช่ คนละฟากโลกกันเลย ไม่ใช่สอง weakness อ๋อ เป็นไปได้ จุดอ่อนสามอะไร illness คืออะไร โรค อาการป่วย โรคต่างๆสี่ bowel movement คืออะไร การเคลื่อนไหวของกระเพาะหรือลำไส้นะ ลำไส้ ก็คือการอ้วกเลย vomit นะอ้วก ตอบข้อ 4 ไม่ใช่ ตอบ 3 illness นะครับ มั่นใจนะ ตอบอยากมั่นใจว่าข้อ 3 เพราะอะไร ป่วยทั้งนั้นเลยเนี่ย ทั้งอะไร ทั้งโรคเบาหวาน ทั้งอาการป่วยต่างๆนะ การป่วยทั้งโรคตับ โรคไต โรคอะไรมากมายนะ ตอบข้อ 3 illness นะครับ ไม่ใช่ 1 หรือ 2 หรือ 4 นะ ไม่ใช่ behavior ไม่ใช่ weakness จุดอ่อนมันครอบคลุมแต่ว่ามัน too broad นะ มันกว้างเกินไป จนไม่รู้เลยว่ามันมี weakness อะไรบ้าง เพราะมันมีหลายจุดอ่อนใช่ไหมสัตว์พวกนี้เนี่ยมันไม่เฉพาะพอนะ ถ้าเกิดข้อ3นี้มาแบบ Diabetes เนี่ยเลยเนี่ยก็เฉพาะเกินไป ต้องเฉพาะธรรมดาธรรมดาอย่าง illness weakness ก็กว้างไปนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ 3 ครับ ข้อ 38 What does this in paragraph 4 refer to โหไม่แล้วเนี่ย แปลหน่อยสิคำว่า this ที่อยู่ใน paragraph ที่ 4 เนี่ย อ้างถึงอะไร หมายถึงว่าอะไร อ้างถึงหรือหมายถึงอะไร มาดูกันใหม่สิ Try to give it the same type of food it is accustomed to eating. This will reduce the animal stress. This ในที่นี้คืออะไร Give it the same type of food it is accustomed to. This ก็คืออะไร การให้อาหารก็คือ this แปลว่าอะไร การให้อาหารแบบอะไร ประเภทเดียวกันใช่ไหม เรามาดูกันว่า choice แต่ละอันมันมีไหมนะหนึ่ง suddenly ทันทีทันใดนะ suddenly เหมือน immediately อะ Changing the pet food เปลี่ยนอาหารสัตว์ เปลี่ยนประเภทของอาหารสัตว์ เปลี่ยนอาหารสัตว์ โคตรไม่ใช่อันเนี้ยใช่ป่ะ เพราะเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าการให้อาหารที่สม่ำเสมอ การให้อาหารสัตว์ที่คุ้นเคยแล้วจะดีกว่าใช่ป่ะ อันนี้ตรงข้ามเลยนะ ตรงข้ามเลย โอ้แม่เจ้านะ OMG ตรงกันข้ามเลยทีเดียวสอง giving the pet food it is used to eating คืออะไร ให้อาหารที่มันคุ้นเคย โอ้ ใช่เลย ใช่เลยขนาดนี้ก็ถูกเลยครับ Giving the pet food it is used to eating ให้อาหารที่มันคุ้นเคย ข้อ 3 bringing a new pet into the house เอาหมาเข้าบ้าน ผิด ไม่เกี่ยวนะ Feeding the pet at meal time ให้อาหาร อันนี้ก็โอเค แต่ไม่ใช่ อันนี้ถูกสุดตอบข้อ 2 นะ feeding คืออะไร feed แปลว่าอะไร หว่านอาหาร หว่าน หรือให้อาหาร เป็นเวลา สอนตัวเองดีกว่านะจ๊ะ นะ ให้อาหารให้เป็นเวลา เพราะอันนี้เขาเขียนไว้เลยตรงๆเลยนะ ว่า this ในที่นี้คืออะไร ว่า this ในที่นี้คืออะไร this นี่คือ same type of food เลยเขาเขียนตรงๆเลยนะ ต้องตอบตามที่เขาให้มาตอบข้อ 2 ครับ38ตอบ2ไปดูข้อ 39 ดีกว่า ต่อไปข้อ 39เขาให้มาว่าอะไร How might a perfectly healthy dog develop anorexia? หมาที่แบบ perfectly healthy เนี่ย โห โคตร perfect เลยว่ะ สุขภาพดีนะ สุขภาพแข็งแรง 100%หมา ดีแบบ anorexia มีอาการ anorexia นะ ANRX คืออะไร คือ anorexia นะ พี่ขอเขียนสั้นๆ ANRX ก็คือว่าหมาที่สุขภาพดีขนาดนี้เนี่ยทำไมบางตัวถึงเป็น anorexia ได้ ยังเป็นโรคนี้ได้นะ ทำไมล่ะน้องว่าทำไมครับหนึ่ง The owner allows the dog to choose its food หมายความว่าไง เจ้าของเนี่ย อิสระเสรีเลย เปิดให้หมาเนี่ยเลือกอาหารเองเลย ให้หมาเลือกอาหาร ข้อ 2 The owner takes the dog for blood and urine analysis ก็คืออะไร เจ้าของเนี่ยพาหมาไปตรวจเช็ค อะไร ตรวจเช็คปัสสาวะ และเลือด 3 Its bowl of food is taken away after 10 to 15 minutes หมายความว่าไง อาหารหมาถูกยกออกนะ ถูกยกออกจากที่ถูกยกออกหลัง จากเวลาผ่านไป 10 ถึง 15 นาที ข้อที่ 4 It does not sniff at its food หมายความว่าไง มันไม่อะไร มันไม่สูดดมอาหารแล้วอ่ะ แต่ก่อนยังสูดดมเลยนะ ข้อที่ตอบอะไรครับน้อง ตอบข้อ 4 ดีไหม It does not sniff at its food มันไม่ใช่สาเหตุนะอันเนี้ย ข้อ 4 มันผิด ผิด เพราะอะไร มันไม่ใช่สาเหตุ โจทย์เขาถามสาเหตุ แต่อันนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นอาการอ่ะ มันเป็นอาการของโรค มันไม่ใช่สาเหตุของโรค โจทย์ต้องการถามสาเหตุ แต่น้องดันบอกอาการซะนี่ก็ผิดไปนะ มันเป็นผลมาแล้ว มันไม่ใช่เหตุ ข้อ 3 Its bowl of food is taken away after 10 to 15 minutes อันนี้เนี่ยจริงๆ แล้วมันเป็นวิธีการรักษานะ วิธีการแก้ไขปัญหาด้วยซ้ำนะ ตรงกันข้ามเลย โจทย์ถามอะไร ถามสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคใช่ป่ะ ใช่ไหมถามสาเหตุที่ทำให้เป็นโรค ถามสาเหตุที่ทำให้เป็นโรค แต่อันนี้คืออะไร วิธีการแก้ไขมาตรงกันข้ามผิดเหมือนกัน เหลือ1กับ2อะไรดี The owner takes the dog for blood and urine analysis ข้อนี้ก็ผิดเพราะอะไร ข้อนี้คือหวังดีนะเนี่ย พาไปตรวจดูซิว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าใช่ไหมพยายามหาทางแก้ไขปัญหา แต่ไม่ใช่ ข้อ1อะใช่ The owner allows the dog to choose its food คืออะไร คือพอหมามันเริ่มเนี่ย คือเมื่อเจ้าของเนี่ยเริ่มปล่อยปละละเลย จะกินอะไรก็กินอย่างเงี้ย หมาก็เริ่มเลือกแล้ว วันนี้ขอกินเพดดิกรีวันถัดไปขอกินวิสคัส วันถัดไปขอกินมีแมวก็มีโออะไรเงี้ย คือเริ่มเลือกขึ้นไปเรื่อยๆใช่ป่ะ ก็เริ่มลำบากแล้วเป็นไง คือจะเริ่มแบบ ก็เหมือนกับว่าคนที่มีทางเลือกก็เริ่มอะไร เริ่มเรื่องมากอะนะน้องเริ่มเรื่องมาก วันนี้ขอกินนี้ละกัน อ่ะเจ้าของก็เริ่มเครียดแล้วเออไม่น่าเลยใช่ป่ะ เออแล้วสุดท้ายก็เลยเป็นโรคเบื่ออาหารไม่อยากกินอาหารเลยกลายเป็นโรค อะนอร็กเซียตามมา เพราะว่าอะไร เพราะมันบอกแล้วใช่ไหมว่าโรคอะนอร็กเซียเนี่ยสามารถเกิดได้ทั้งหมดอะไรสองประเภทคือประเภทแรกคือป่วยก็เลยเป็น กับอันที่สองคือไม่ป่วยแต่ว่าเออเจ้าของเนี่ยปล่อยให้หมาเนี่ยมันเสียสันดานใช่ป่ะเลยกลายเป็นโรคอย่างนี้ตอบข้อ1ครับข้อนี้ ถึงข้อ 40แล้วนะครับน้องก็เป็นข้อสุดท้ายของ passage เรื่องนี้ น้องๆเหนื่อยกันบ้างไหม เหนื่อยกันบ้างไหมครับเนี่ย ถ้าเกิดเหนื่อยก็พักก่อนก็ได้นะ แต่พี่จะไปต่อละ ข้อที่ 40เขาถามว่าอะไร What can be concluded from this passage ก็คืออะไร conclude แปลว่าอะไรครับน้อง conclude แปลว่า สรุป หรืออะไร หรือได้มาจากใช่ไหมอ่านแล้วได้อะไรอะสรุปความว่าไงบ้างนะ ข้อที่1มาดู choice กันก่อน pet owners คืออะไร เจ้าของหมา เจ้าของสัตว์เลี้ยง owner should ควรที่จะอะไร be attentive attentive แปลว่าอะไรครับน้อง attend เนี่ยแปลว่าอะไร สมมติว่าน้องไปดูบอลอย่างนี้ใช่ไหม น้องก็ไป attendance attend เนี่ย ถ้าเกิดเป็น verb ก็แปลว่าอะไร เข้าร่วมใช่ไหม คนที่เข้าร่วมคืออะไร ก็คือ attendance ยอดผู้ชมเนี่ย บอลคู่นี้มีคนดูทั้งหมดกี่คน 70,000 คนอย่างเงี้ย attendance 70,000 attendance attentive เนี่ยเป็น adjective นะ แปลว่าอะไรครับน้อง แปลว่าให้ความสำคัญกับอะไรบางอย่าง ให้ความสำคัญนะ เป็น adjective มีคำหลายคำเลยที่มีความหมายใกล้เคียงกับ attentive นะ เช่น alert awake หรืออะไร watchful นะ ก็คืออะไร ดูอยู่ตลอดใช่ไหม watchful เนี่ยดูอยู่ตลอดไม่ห่าง alert คืออะไร active ใช่ป่ะ active awake คือตื่นตัว เป็นต้น และทีนี้เนี่ย กลับมาดูกันต่อ pet owners ควรที่จะอะไร ใส่ใจใช่ป่ะ to their pet eating habits habit แปลว่าอะไร นิสัยใช่ป่ะ นิสัย อุปนิสัยการกิน การกิน eating ของสัตว์ ควรจะดูอยู่ตลอดเวลานะ หมั่นดูตลอดเวลาว่ากินอย่างไร กินดี กินเยอะ กินอะไรนะ because ทำไมล่ะ เพราะว่า pets เนี่ย can suffer from suffer เนี่ยต้องใช้คู่กับ from นะน้อง แปลว่าทนทุกข์ทรมานใช่ไหมทนทุกข์นิดนึงอ่ะ ทนทุกข์พอ หมามันคงไม่ทนทุกข์ทรมานอะไรขนาดนั้นหรอกนะ suffer from อะไร suffer from eating disorder disorder แปลว่าอะไรครับ disorder ก็คือการกินแบบไม่เป็นระเบียบ order คือระเบียบใช่ไหม dis เนี่ย อย่างที่ที่บอกอะ prefix อะเวลาเติมอะไร เติม dis เติม im เติม in เติม un เติมอะไรก็ว่าไปเนี่ย ที่มัน dis im in un เนี่ยนะ จะแปลว่าจะเป็นความหมายที่ตรงกันข้าม ลบนะ ใส่ขั้วก่อน disorder like people do ก็คือเจ้าของเนี่ยควรจะหมั่นดูนิสัยการกินของสัตว์อยู่เป็นระยะระยะ เพราะว่าบางทีเนี่ยสัตว์อาจจะอะไร อาจจะกินไม่กินผิดปกติอยู่นะ เหมือนที่คนชอบกิน เหมือนที่คนชอบกินผิดปกติ like people do แต่อันนี้ไม่สำคัญนะ ต่อไปข้อที่ 2 pet owners should observe อะไร แปลว่าสังเกตใช่ไหมอย่างที่บอกว่า observe กับ notice เนี่ยแปลว่าสังเกตเหมือนกัน แต่ observe นี่คืออะไรแบบจ้องจ้องอ่ะ จ้องดูว่าผิดปกติยังไงใช่ป่ะ แต่ notice นี่คือ เอ๊ะ สังเกตใช่ไหมแปลว่าบังเอิญสังเกตเห็น คิดได้ their pets during อะไร during นี่คือในช่วงเวลา Mating season ฤดูกาลผสมพันธุ์ใช่ไหม mate คืออะไร mate แปลว่าคู่ใช่ป่ะ คู่ชีวิตหรือคู่สักอย่าง season คืออะไรฤดูกาล ฤดูกาลผสมพันธุ์นะ ผสมพันธุ์ because they suffer เพราะว่าเขากำลังทุกข์อยู่นะ หรือทนอะไรสักอย่างอยู่ ทนทุกข์ ข้อ 3 training dogs to eat at fixed time ก็คืออะไร ก็คือ train คืออะไร ฝึกนะ ฝึกให้หมาของคุณเนี่ย หรือสุภาพครับสุภาพ ฝึกฝนให้สุนัขของคุณเนี่ย กินอาหารให้ตรงเวลา ตรงเวลา will prevent prevent แปลว่าป้องกันใช่ไหม prevent กับ protect ต่างกันนะครับน้อง prevent กับ protect เสริมความรู้นิดนึงนะ prevent กับ protect ต่างกันอย่างไร prevent นี่คือป้องกันใช่ไหม ป้องกันก่อนที่อะไรสักอย่างจะเกิดขึ้น เช่น กินยาก่อนที่อาการจะกำเริบ prevent ป้องกัน protect นี่คืออะไร ปกป้อง เช่น ใช้เสื้อเกราะ เอาเสื้อเกราะเนี่ยมา protect ตัวเอง มาปกป้องตัวเราเวลาคู่ต่อสู้กำลังยิงมาตุ้ม แล้วก็กันไว้ ฝึกกันไว้นะ อันนี้คือปกป้อง protect คือปกป้อง prevent คือป้องกัน prevent them from vomiting vomit แปลว่าอะไร vomit แปลว่าอ้วกใช่ปะ มาดูซิว่า vomit นี่มีความหมาย มีคำอะไรบ้างที่ใกล้เคียงกับคำว่า vomit นะครับน้อง vomit แปลว่าอ้วกใช่ปะ มีคำอะไรบ้าง มีคำอะไรบ้าง Be sick spew หรือ spew up ก็ได้นะ เหมือนกัน อีกคำหนึ่งที่พี่ชอบใช้คืออะไร throw up นะ น้องบางคนอาจจะไม่ชินนะกับคำว่า throw up แต่พี่แนะนำให้ใช้คำนี้ เพราะว่าพี่ใช้บ่อย ก็คืออะไร อ้วกออกมา อ้วกออกมา throw up หรือ throw down นั่นแหละ อ้วกออกมา หรือมันขึ้นมาแล้ว อะไรเงี้ย อาหารขึ้นมาแล้วตามคอ อย่างนี้เป็นต้น vomit แปลว่าอ้วก นะ ป้องกันมันจากการอ้วกและ having a bad stomach อันนี้อ่านว่าอะไร stomach คอควายนะน้อง stomach much ไม่ใช่ stomach อย่างนี้พี่เครียดเลยนะเนี่ย channel 3 อย่างนี้ใช่ป่ะ channel มันชอช้างใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเอา ch เนี่ยมาลงเป็นตัวจบเนี่ย ต้องอ่านเป็นคอควาย stomach หรือ headache อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้อง headache ไม่ใช่ headache อย่างนี้คนสอนเครียดครับ คนสอนเครียด having a bad stomach ข้อ 4 when pets suffer from anorexia ถ้าเกิดสัตว์ของคุณเนี่ยเป็นโรค anorexia เนี่ย owners should increase their appetite อะไร เจ้าของเนี่ยควรที่จะอะไร เพิ่มอะไร เพิ่มความอยากอาหาร ความอยากอาหาร โดยการอะไร buy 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 อะไร appetite แปลว่าอะไร อยากอาหาร เวลาน้องกินอาหารใช่ไหมบ่อยบ่อยจะบอกอะไร bon appétit ใช่ไหม กินอาหารให้มีความสุข bon แปลว่าดีใช่ไหม bon voyage อะไรเงี้ยโชคดีนะ อันนี้คืออะไรกินอาหารให้อะไร อร่อย ความอยากอาหารดี อย่างนี้เป็นต้น their appetite appetite แปลว่าความอยากอาหาร by อะไรโดยวิธีการอะไร feeding feed แปลว่าอะไร ให้อาหาร them their favorite snack ก็คืออะไร ให้ขนมจะให้ขนมโปรดนะ ขนมโปรด favorite แปลว่าโปรดนะ เอาไงดี สรุปว่าไงดีน้องสรุปอะไร ถ้าเกิดน้องดูว่าสรุปเนี่ยคืออะไร คือน้องอ่านแล้วน้องลองคิดดีว่าเออมันอ่านแล้วน้องอ่านอ่านแล้วได้อะไรใช่ปะปิ๊งแรกของน้องเนี่ยอ่านแล้วมันได้อะไรวะ ตอบอย่างนั้นเลยนะ เอาสามดีไหมมัน too specific ไปปะมันไม่ครอบคลุมนะ พี่ว่ามันไม่ครอบคลุมข้อสามเนี่ยมันไม่ครอบคลุม มันบอกแค่อะไร มันบอกแค่ว่าการกินอาหารให้ตรงเวลาเนี่ยจะสามารถช่วยใช่ปะแต่ต้องอย่าลืมว่ามันมีตั้งหลายวิธีที่เขาพูดในทาง passage เนี่ยมีทั้งอะไร มันเป็นยังไงใช่ปะมีทั้งอ้วก มีทั้งอะไร มีตั้งหลายอย่าง มีทั้งเป็นโรคอยู่แล้ว ทั้งเป็นโรคเบาหวาน ทั้งอะไร คืออันนี้มันแคบเกินไป บอกอันนี้มันไม่ครอบคลุม บอกว่าแค่กินอาหารให้ตรงเวลาจะช่วย ไม่ช่วยนะ ต้องกินอาหารให้ตรงเวลา ต้องกินอาหารให้ที่คุ้นเคย ต้องไม่เปลี่ยนอาหารใช่ปะแล้วก็ต้องอะไร แล้วหมาต้องไม่เป็นโรคด้วย บางหมาเนี่ย หมาบางตัวเนี่ยเป็นอะไร เป็นโรคอะไรนะ เป็นความดัน เป็นอะไร ความเครียด การขาดน้ำใช่ป่ะ หรือว่าเป็นโรคเบาหวานเนี่ยก็สามารถเป็นได้นะ ข้อ3มันแคบเกินไปไม่ใช่ ข้อ4ล่ะ When pets suffer from anorexia, owner should increase their appetite by feeding them their favorite snack ไม่เกี่ยวเลย แค่พูดอะไร increase their appetite ไม่ช่วยอะไรเลยนะ อย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นแค่หนึ่งในวิธีการแก้ไขปัญหา การหา choice เนี่ยต้องไม่กว้างเกินไป ไม่ต้องไม่ too broad แล้วก็ไม่อะไร ไม่ specific จนเกินไปนะ อย่างที่ได้บอกไปแล้ว มาดูข้อ 2 บ้าง Pet owners should observe their pets during mating season because they suffer ไม่เกี่ยวเลย อันนี้ผิดที่สุดนะ ผิดที่สุด อ่านมาน้องเคยเห็นไหม mating เนี่ย มีคำว่า mating season ไหมพี่อ่านมา10หน้าเนี่ย อ่านมา10หน้าเนี่ยนะ ไม่มีคำว่า mating สักคำนะ ผิดอย่างแรกตอบข้อ1ครับ Pet owners should be attentive ก็คืออะไร เจ้าของควรใส่ใจ ดูวิธีการกิน ดูวิธีการกินของสัตว์ใช่ป่ะ เพราะว่า pet เนี่ย สัตว์เนี่ยอาจจะอะไร อาจจะกินอาหารผิดปกติได้ คืออันเนี้ยมันพูดอะไร พูดครอบคลุมนะ พูดครอบคลุม ว่าอะไร เจ้าของควรใส่ใจหมา แค่นั้นแหละ จบแล้ว ตอนนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อ1เฮ้อ ก็จบไปกันสักทีนะครับสำหรับ passage อันที่2พี่ว่ายากมากเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ ลองดูดิ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็10อีกนิดนึงแต่มีตั้ง10หน้าใช่ป่ะ เยอะเยอะมากแถมศัพท์เฉพาะเต็มไปหมดเลย พี่ว่าข้อนี้passage นี้ก็ถือว่ายากกว่า passage แรกใช่ป่ะ passage แรกมีกี่หน้านะ มีแค่6หน้าเอง passage นี้มีตั้งกี่หน้า มีตั้ง10หน้า เหนื่อยมากเลย พี่ก็ขอพักก่อนนะครับ แล้วก็ขอให้น้องโชคดีกับการสอบ เดี๋ยวพี่จะมาต่อเลยดีกว่านะ ในบทความอันที่3หรือว่า passage อันที่3น้องอย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับ โอเคครับ